คนเรา เข้าหาศาสนา หรือว่าพึ่งพาศาสนาเนี่ยเพื่ออะไรนะ ถ้าพูดอย่างย่อๆสั้นๆคือเพื่อความสุข หรือเพื่อ ปลอดจากความทุกข์ ถ้ามีทุกข์อยู่แล้วก็ขอให้ทุกข์มัน ลายหายไป อันนี้เรียกว่าเป็น จุดมุ่งหมายสำคัญของ ชาวพุทธทั้งหลายนะที่นับถือพุทธศาสนา เพียงแต่ว่าบางคน เพียงแต่ว่า แต่ละคนก็อาจจะมีวิธีการ ปฏิบัติในทางศาสนาที่ ไม่เหมือนกัน อย่างคนส่วนใหญ่เนี่ย ก็หวังพึ่งพาพิธีกรรม พิธีกรรมเช่น การหล่อพระ หรือว่าการสะเดาะเคราะห์ หรือว่าการเจริญ หรือว่าการ รับน้ำพุทธมนต์ อาจจะรวมไปถึง เช่าเครื่องรางของขลัง เพื่ออะไรนะก็เพื่อ การมีโชคมีลาภ มีสุขภาพดีมีความสำเร็จ สำเร็จทั้งในแง่การงาน หรือการเรียน อย่างหลายคนเป็นนักศึกษา ไม่เคยสนใจศาสนานะแต่ว่าพอทำวิทยานิพนธ์ ต้องการให้สอบผ่านวิทยานิพนธ์ ก็ไปถวายสังฆทาน เพราะเชื่อว่า บุญจากการ ถวายสังฆทานเนี่ยช่วยทำให้ ประสบความสำเร็จในการเรียน วิทยานิพนธ์ผ่านสำเร็จไปได้ เรื่องสังฆทานก็ดีเรื่องการใส่บาตรก็ดีเป็นวิธีการ ทางศาสนาง่ายๆนะที่ ผู้คนจำนวนมากเนี่ย เข้าหา เพื่อหวัง ความสุข ตามที่ตัวเองเข้าใจซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นความสุขแบบโลกโลก อย่างเช่นอยากจะถูกลอตเตอรี่อยากถูกหวยพอใกล้วันหวยออกใกล้วันลอตเตอรี่ออกก็ พากันไปใส่บาตร พระเราจะสังเกตได้นะพอใกล้วันออกลอตเตอรี่เนี่ย ก็จะมีญาติโยมมาใส่บาตรกันมากขึ้น บางคนก็เจ็บป่วย ก็ หันมาใส่บาตรจริงจัง เพื่อจะหายเจ็บหายป่วย อันนี้ก็เรียกว่า อาศัยศาสนา เพื่อบรรลุถึงความสุขหรือว่าปลอดพ้นจากความทุกข์ ตามที่ตัวเองเข้าใจ ซึ่งมันก็มีหลายขั้นตอนนะ ขั้นพื้นฐาน หรือว่า ขั้นต่ำๆก็อาศัยพิธีกรรม อาศัยการ สะเดาะเคราะห์อาศัยการถวายสังฆทานการใส่บาตร เพื่อบรรลุถึง ความสุขที่ตัวเองเข้าใจ อันได้แก่มีโชคมีลาภ มีอายุวรรณสุขภละ มีความสำเร็จ สูงขึ้นหน่อยก็อาศัยการ สมาทานศีลนะ ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้ทำบ่อย เช่นศีลแปด เจ็บป่วยขึ้นมา ก็พากันมา ถือศีลแปดอุโบสถศีล เพราะเชื่อว่าจะทำให้ หายเจ็บหายป่วย หรือว่า มีทุกข์มีโศกก็หวังว่า บุญที่เกิดจากการสมาทานศีลเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ทุกข์โศกหายไป คืนสู่ความสุขคืนสู่ความปกติสุข นะ ไอการสมาทานศีลนี่มันก็ถือว่า ใช้ความเพียรใช้ความพยายามใช้ความตั้งใจมากกว่าการ ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ ทำบุญหล่อพระถวายสังฆทาน สูงขึ้นไปหน่อยนะก็คือการภาวนา มาเจริญกรรมฐาน หลายคนก็ มาบวชศีล จารินีมาบวชชีมาบวชพระ เพื่อจะได้ พ้นจากความทุกข์ จะได้ประสบความสุข บางคนจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกก็ ขอมาบวชพระสักหน่อย เพื่อได้ มีบุญกุศลอำนวยให้ ไป ประสบความสำเร็จในการเรียน อันนี้ก็เรียกว่า ทำเพราะหวังบุญ แม้จะเป็นการภาวนา แต่ก็มี หลายคน ปฏิบัติสูงขึ้นไป ด้วยความเข้าใจที่มากขึ้น คือมา บำเพ็ญภาวนามาทำกรรมฐานเนี่ย ไม่ใช่เพื่อหวังบุญเพื่อต่อยอด ให้มีความสุขความเจริญ หรือว่าพ้นทุกข์ หรือประสบความสำเร็จทางโลก แต่มุ่งที่ผลทางจิตใจ คือให้ใจสงบ อันนี้ถือเรียกว่า เข้าใกล้ธรรมะขึ้นไปอีกหน่อย เพราะ ตระหนักว่าเนี่ย แม้จะมีเงินทองแม้จะมีโชคมีลาภ แม้จะมีความสำเร็จ มันก็ไม่ได้เป็นหลักประกันแห่งความสุข หากว่าจิตใจยังว้าวุ่นฟุ้งซ่าน จิตใจยัง เกาะเกี่ยวอยู่กับความทุกข์ในอดีต หรือว่า มีความวิตกกังวล กับอะไรต่างๆที่ยังไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็เรียกว่าเห็น รากเหง้าแห่งความทุกข์เนี่ย ใกล้ คำสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นคือเห็นว่า เหตุแห่งทุกข์ยังอยู่ที่ใจ นะไม่ใช่อยู่ที่การ ประสบกับอิทธารมณ์ อิทธารมณ์ก็คือ ได้ลาภได้ยศได้ความสรรเสริญ หรือว่าได้สุขแบบโลกโลก นะได้ลาภก็จริงได้ยศก็จริงแต่ว่า ทุกข์ก็มีนะเพราะว่า จิตใจมัน ว้าวุ่น หรืออาจจะ เป็นเพราะไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางหรือเพราะ มี ความโลภ ได้เท่าไหร่ก็เลยไม่พอสักที ก็เลยหันมา ฝึกจิตนะเพื่อให้เกิดความสงบ อันนี้ก็เรียกว่า เห็นความสุขในระดับที่ลึกขึ้น อาศัยการปฏิบัติที่สูงขึ้นคือความ สุขที่ประเสริฐกว่าการมีเงินมีทองมีลาภมียศก็คือความสงบในจิตใจ เนื่องจากเห็นว่าเนี่ยที่ จิตใจเป็นทุกข์เพราะว่ามันชอบคิดฟุ้งซ่าน คิดสารพัด ทะเลถลายเรื่อยเปื่อย หรือว่า คิดแบบ ไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อน ก็เลยมาใช้การภาวนาการ ฝึกสมาธิ โดยเน้นการบังคับจิตให้สงบ ฝึกจิตให้สงบบังคับจิตให้นิ่ง เพราะว่า ถ้าจิตมันนิ่งนะ ไม่คิดเรี่ยราด ไม่ทะเลถลาย ไม่ไปหวนคิดถึงเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีตไม่ไป มัวปรุงแต่งกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตจนเกิดความหนักอกหนักใจความวิตกกังวล ก็เกิดความสงบได้และเป็นความสุขอย่างหนึ่ง นะก็เพราะฉะนั้นก็เลยเน้นเรื่องการ ฝึกจิตให้นิ่งบังคับจิตให้สงบ อันนี้ก็เป็น วิธีการที่หลายคนได้ใช้ แต่หลายคนก็จะพบว่ามันไม่ใช่ง่ายนะเพราะจิตเนี่ยมันไม่ยอมสงบ นะ บังคับจิตยังไง ให้อยู่นิ่งๆมันก็ไม่ยอมอยู่นิ่ง ยิ่งห้ามคิดมันก็ยิ่งคิด แต่บางคนก็พบว่า บางครั้งจิตมันก็สงบได้ ถ้าหากว่าเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ หรือว่ามีคำบริกรรมมาคอยผูกจิตเอาไว้ ไม่ให้เพ่นพ่านทะเลถลาย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าจิตมันไม่ยอมอยู่ในอานัตอยู่ใน การบังคับบงการของเรา แต่สิ่งที่จะเรียกว่าทำได้ง่ายกว่า ก็คือว่ารู้ทันนะรู้ทันเวลาจิตมันฟุ้งเวลามันทะเลถลาย อาจารย์ประโมทนะท่าน ให้ข้อคิดที่ดีท่านบอกว่าเนี่ย ไอ้การที่จะบังคับจิตให้นิ่ง ฝึกจิตให้นิ่งบังคับจิตให้สงบเนี่ยมันยาก แต่ลอง ทำตรงข้ามหรือทำกลับด้านนะก็คือว่า ให้มารู้ทัน เวลาจิตมันฟุ้งเวลาใจมันไม่นิ่งเนี่ย จะพบว่ามันง่ายกว่ากันเยอะเลย บังคับจิตให้สงบนะ ฝึกจิตให้นิ่งเนี่ยนะมันยาก นะ ยิ่งไม่มีความเพียรไม่มีความอดทน หรือว่า ไม่มีความตั้งใจมากพอเนี่ยจะท้อง่าย แต่วิธีที่ง่ายกว่าคือว่าอนุญาตให้มันฟุ้ง นะไม่ได้บังคับให้มันนิ่ง เพียงแต่ มาฝึกรู้ทัน เวลาใจไม่สงบเวลาจิตไม่นิ่ง ไอ้แบบนี้นี่ง่ายกว่า เรียกว่าเป็นการ ยอมรับธรรมชาติของใจ และวิธีนี้ก็ทำให้จิตสงบได้นะ ไม่ใช่สงบเพราะบังคับมัน แต่สงบเพราะรู้ทันมัน หลวงพ่อเทียนท่านก็สอนอย่างนี้แหละนะก็คือให้มารู้ทันความคิดให้มารู้ทันอารมณ์ ถ้าใจมันไม่คิดอะไรก็ให้มาอยู่กับกาย มารู้กายที่เคลื่อนไหว เอากายเป็นฐานแต่พอใจมัน เผลอไผลทะเลทลาย ก็ไม่ต้องไปห้ามมัน ก็เพียงแค่รู้ทัน และสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือ ความสงบนะ เป็นความสงบที่เกิดจากการรู้ทัน เป็นความสงบที่เกิดจากความรู้สึกตัว นะ ซึ่งก็จะทำให้ ไม่เพียง เกิดความสงบใจแต่ว่ายังทำให้เกิด ความเข้าใจ ในธรรมชาติของ กายและใจด้วย เพราะว่าถ้าฝึกสติให้มารู้ทัน ความคิดรู้ทันอารมณ์ การเห็นบ่อยๆการรู้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เห็น ธรรมชาติของใจธรรมชาติของความคิดธรรมชาติอารมณ์ที่มันแสดงออกมา เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน และไม่ใช่แค่ความคิดและอารมณ์ที่ไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรากายก็เหมือนกัน เมื่อเดินอย่างมีสติมันก็จะเห็นว่า ไอ้ที่เดินเนี่ยมันไม่ใช่เราเดิน มันไม่ใช่กูที่เดินนะมันเป็นรูปที่เดิน ไอ้ที่คิดมันไม่ใช่เราคิดนะแต่มันเป็นนามที่คิดหรือเป็นความคิดที่เกิดขึ้นกับนาม ไอ้ที่โกรธที่โศกเศร้านี่ไม่ใช่เราโกรธเราโศกเราเศร้าแต่มันเป็น แค่อาการ ของจิตหรืออาการที่เกิดขึ้นกับจิต คือมันค่อยๆเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายใน ตัวกูของกูไปทีละน้อยทีละน้อย ซึ่งถ้าถอน หรือลดความสำคัญมั่นหมายใน ตัวตนหรือในตัวกูของกูมากเท่าไหร่ ใจมันก็สงบได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันทำให้ มีความยึดมั่นถือมั่นในความคิดและในอารมณ์ต่างๆน้อยลง อันนี้ก็เลยเป็นความสงบนะ เป็นความสงบที่เกิดจากการมีสติรู้ทัน เป็นความสงบที่เกิดจากการที่ ไม่ได้บังคับจิตให้นิ่ง นะแต่ว่า แค่รู้ทันเฉยๆเรียกว่าสงบเพราะรู้ก็ได้นะ ซึ่งหลายคนเนี่ยพอปฏิบัติได้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะพบว่า ใจมันก็สงบได้ แล้วเกิดความสุขขึ้นมา อย่างแล้วก็ตามเนี่ย เท่านี้ยังไม่พอนะ การปฏิบัติเนี่ย ของเราเนี่ยมันควรจะ พัฒนาขึ้นไปกว่านั้น คือไม่ได้ปฏิบัติ เพื่อพบกับความสงบ หรือพบกับความสุข เท่านั้นนะแต่ว่าต้องปฏิบัติไปจนถึงขั้นว่า สามารถจะอยู่กับความไม่สงบสามารถจะอยู่กับความทุกข์ได้ ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ต้องไปถึงขั้นนี้เลยนะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเพื่อ หรือฝึกจิตเพื่อให้ใจสงบ และมีความสุข แล้วก็หยุดเท่านั้น หลายคนเนี่ยก็ปฏิบัติแล้วก็หยุดเท่านั้นแหละเพราะว่า พอจิตมันสงบ มีความสุขก็เกิดความเพลิน เกิดความพอใจเกิดความยึดติดขึ้นมา โดยที่ไม่ได้ตระหนักความจริงว่า ไอ้ความสงบ หรือความสุขที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นของไม่เที่ยง และสิ่งเราต้องเจออยู่ อย่างนี้ไม่พ้นก็คือความไม่สงบ และความทุกข์ อันนี้คือความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้น ไม่ว่าจะเป็นความไม่สงบในใจหรือความไม่สงบ จากสิ่งภายนอก แต่หลวงปู่เสาเนี่ยนะท่านภาวนามาเยอะนะ ท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อพุธฟังซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของท่านวันนี้ มีวันท่านเปยขึ้นมาว่าเนี่ย จิตข้าไม่สงบนะ มันเต็มไปด้วยความคิด หลวงพ่อก็เลยถามว่าเนี่ย จิตของอาจารย์มันฟุ้งเหรอ ท่านก็ไม่ตอบตรงๆท่านบอกว่าแต่ท่านบอกว่าเนี่ย ถ้าจิตมันนิ่งก็ไม่ก้าวหน้านะ โอ้ขนาดหลวงปู่เสานี่ท่านเรียกว่าเป็นนักภาวนาเป็นเรียกว่าปรมาจารย์นะเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นนะ แต่ท่านก็ยังยอมรับว่าเนี่ยบางครั้งจิตท่านไม่สงบเพราะมันมีความคิด แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งเสียหายนะเพราะว่า ไอ้การที่จิตไม่นิ่งนี่แหละนะมันทำให้ เกิดความก้าวหน้า เพราะได้เห็นได้เรียนรู้ นะ ธรรมชาติความจริงของ ความคิดความปรุงแต่ง เราต้องเวลาเราภาวนาเนี่ยเราก็ต้องอย่าไปหวังแต่เพียงว่า ขอให้จิตฉันสงบขอให้ฉันได้พบแต่ความสุข อันนั้นยังถือว่าประมาทอยู่ ต้องไปถึงขั้นว่าเนี่ยสามารถที่จะ อยู่กับความไม่สงบอยู่กับความทุกข์ได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เพราะว่า ความไม่สงบก็เป็นของชั่วคราวความสุขก็เป็นของชั่วคราว เมื่อสงบหายไปก็เกิดความไม่สงบมาแทนที่เมื่อความสุขหายไปก็เกิดความทุกข์มาแทนที่ แม้ไม่ว่าจะเป็นความไม่สงบในใจหรือความไม่สงบจากสิ่งแวดล้อมภายนอก สิ่งที่มันคืออยู่กับมันได้ อยู่กับมันได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์อันนี้มันเป็น วิชาขั้นสูงนะ ซึ่งเราก็ต้องฝึกกันนะ เพราะว่าการที่เราจะ ปลอดพ้นจาก ความทุกข์เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก นะ ความทุกข์ก็ต้องเกิดขึ้นกับเราอย่างน้อยก็ทุกข์กาย ยุงกัดมดกัด นะหรือว่าความเจ็บความป่วยไอ้พวกนี้คือสัจธรรมความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่เราสามารถฝึกจิตให้สามารถอยู่กับความทุกข์ได้โดยใจที่ไม่ทุกข์นะ อย่างที่เคยเล่าเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินจงกรม เดิน ไป แล้วก็ไปเหยียบ รังมดนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฝนมัน ตกเบาๆนะนกมันก็ไอ้มดมันก็แตกรัง เดินเพ่นพ่าน ตามทางเดินจงกรม พอเดินจงกรมแถมเดินเท้าเปล่าด้วยนะโอ้มดมันก็ไต่ขึ้นมา ตามขาเข้าไปในร่มผ้า หลายคนนะโอ้ย ปวดคัน กระทืบเท้า อย่างพี่หญิงคนหนึ่งแก ต้องการฝึกนะว่า เราจะอยู่กับความเจ็บความปวด ได้ไหม อยู่กับมันด้วยใจที่สงบ เธอก็ลองมาสังเกตนะมาดูกายมาดูใจก่อนนะเห็นความกลัวเกิดขึ้น กลัวมดจะกัด เห็นความกลัวพอ รู้ทันความกลัวความกลัวก็ดับจิตก็นิ่ง อันนี้มดเนี่ยมันก็เริ่มกัดแล้วนะ พอเริ่มกัดก็เห็นเวทนาเห็นเวทนา ความเจ็บ นะ บางทีก็เจ็บเหมือนทูบจี้นะ เป็นดวงเล็กดวงใหญ่ ก็ดูมันดูเวทนา แล้วมาดูกายนะมาดูกาย เห็นหัวใจเต้นเร็ว เม้มปากกัดฟัน กระพริบตา ก็เห็นแล้วก็รับรู้เฉยๆปรากฏว่าสักพักมันก็นิ่ง แล้วก็มาดูใจนะใจมีความ กังวลกระสับกระส่ายก็เห็นมันแล้วก็สงบ ปรากฏว่า ใจเธอเนี่ยสงบเลย สงบเนี่ยทั้งที่ว่า ความเจ็บ พอมดกัดนี่ก็ยังมีนะ แล้วก็มีหลายจุดด้วย แต่ว่าเธอก็สามารถที่จะอยู่กับความเจ็บความปวดความคันได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เพราะมีสตินะมีสติ มีสติดูกายดูจิตดูเวทนา เห็นความปวดแต่ไม่เป็นผู้ปวด ตัวเองก็แปลกใจนะมันสงบได้นะ มันสงบได้ทั้งที่กายนี่ปวด ส่วนใหญ่คนเราเวลาเดินจงกรมเราก็อยากจะเลี่ยงนะ ไอ้ที่ที่มัน มีมดมีแมลง อยากจะ พบกับความสงบ และคิดว่าถ้าหากว่ามันมีอะไรมากัด ใจจะไม่สงบ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้ารู้จักอยู่กับความเจ็บความปวดความคัน ทางกายได้ใจมันก็สงบได้นะ หลวงพ่อคำเขียนจึงบอกว่าเนี่ย ตอนที่ท่านป่วยท่านบอกสนุกป่วยนะ สนุกป่วยก็หมายความว่าไงหมายความว่าก็อยู่กับความป่วยอยู่กับทุกขเวทนาทางกายด้วยใจที่ไม่ปวด มันเป็นศาสตร์ขั้นสูงนะ เจอทุกข์ แต่ว่าใจไม่ทุกข์ เหมือนกับคุณยายคนหนึ่งนะ โอ้แกหกล้มนะ กระดูกหักเลยนะกระดูกแขนนี่หัก แต่สติก็ดีมากนะแกก็จัดแจงทำธุระเสร็จก่อนแล้วค่อยไปโรงพยาบาล มีหลาน มีลูกสะใภ้เนี่ยตามไปด้วย ไปโรงพยาบาล หมอจัดกระดูก ถามว่าจะฉีดยาชาไหมยายบอกไม่ฉีดนะ จัดกระดูกเลย ก่อนที่จะใส่เฝือก ตอนที่จัดกระดูกให้มันเข้าที่นี่ คุณยายแก เห็นสีหน้าก็รู้เลยนะว่าแกปวดแต่แกไม่ร้องเลย พอกลับมาถึงบ้านลูกสะใภ้ก็ถาม ว่า ยายทำไมไม่ร้องเลย ไม่ปวดเหรอ ยายบอกปวด แต่ว่ามันก็เป็นสักว่าเวทนาเราก็อย่าไปยุ่งกับมัน ก็เป็นคำพูดสั้นๆแต่มีความหมายดีนะ มันเป็นสักแต่ว่าเวทนาเราก็แค่อย่าไปยุ่งกับมันคืออย่าไปผลักไสมันอย่าไปจดจ่อกับมัน แต่พูดแบบหลวงพ่อคำเขียนคือแค่รู้มันเฉยๆแค่ดูมันเฉยๆ กายปวดนะแต่ว่าใจไม่ปวดนะ นี่เรียกพ่อมีสติดูมัน อันนี้ก็เรียกว่า สามารถจะอยู่กับ ความทุกข์ หรือความไม่สงบ ทางกายเนี่ยด้วยใจที่ไม่ทุกข์นะ เราต้องฝึกนะ ถ้าเราเป็นนักภาวนาต้อง ฝึกมาถึงขั้นนี้ด้วย ไม่ใช่แค่ว่าฝึกจิตเพื่อจะให้พบกับความสงบและความสุข มันไม่พอมันต้องฝึก เพื่อสามารถจะอยู่กับความไม่สงบและความทุกข์ได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันหนีเรื่องพวกนี้ไม่พ้นนะ ความไม่สงบ ในจิต ความเจ็บปวดทางกาย ความสูญเสียความพลัดพราก ไอ้พวกนี้เรียกว่าทุกข์นะ หรือว่าอนิฏฐารมณ์แต่ว่าเกิดขึ้นแล้ว ใจไม่ทุกข์ก็ได้ เพราะสามารถจะอยู่กับมันได้ งั้นถ้าเราฝึกมาถึงตรงนี้เนี่ยนะอาจจะถึงจะเรียกว่า พอจะมีหลักประกันบ้าง ว่า เมื่อเจอความผันผวนปรวนแปรในชีวิตแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ ไม่ทุกข์ไปกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่า กับกายหรือว่า กับความคิดและอารมณ์ภายใน งั้นถ้าเราคิดแต่ว่าจะหนีทุกข์หนีทุกข์หรือว่าจะเจอแต่หวังแต่ความสงบอย่างเดียวไม่พอ แม้เจอความไม่สงบเสียงดัง เจอคนรอบข้าง ทำตัวไม่น่ารัก เจอความเจ็บความปวดเจอความสูญเสีย แต่ก็อยู่กับมันได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ อันนี้แหละนะเรียกว่าเป็นการพัฒนาเป็นการฝึกจิตขั้นที่สูงขึ้นไปอีกนะ ตราบใดที่เรายังฝึกจิตเพียงแค่ว่าหวังความสงบและความสุข อันนี้ก็ยังถือว่ายัง ไม่ดีพอ ยังไม่มีหลักประกันเพียงพอ เพราะความสงบหรือความสุขที่ แม้จะบรรลุนะแต่ว่ามันก็ไม่เที่ยง และถ้ามันกลายเป็นความไม่สงบกลายเป็นความทุกข์ ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความทุกข์ความคับแค้นใจ